กรดไหลย้อนจุกคอเกิดจากอะไรเดี๋ยวกรดไหลย้อนแล้วจุกคอเนี่ยเกิดจากกรดในกระเพาะอาหารนะคะไหลย้อนขึ้นมาที่บริเวณหลอดอาหารทำให้หลอดอาหารของเราเนี่ยมีการระคายเคืองเนาะก็อาจจะทำให้เยื่อบุหลอดอาหารของเรามีการอักเสบนี่ก็อาจจะทำให้เรารู้สึกจุกๆอยู่ที่คอได้สองเนี่ยอาจจะเกิดจากที่ลมแก๊สนะคะในกระเพาะอาหารของเราเยอะเกินไปก็เลยมีลมนะคะพัดขึ้นมาจุกเป็นก้อนๆอยู่ที่บริเวณหลอดอาหารสามนะคะอาจจะเกิดจากการที่เรามีอาการเครียดวิตกกังวลนะเกี่ยวกับอาการที่เราเป็นก็เลยมีอาการหายใจได้น้อยลงเพราะมีอาการเกร็งคอนะคะตึงคอบ่าไหล่บวกกับลมข้อที่สองนะคะที่โยพูดไปเนี่ยมันดันขึ้นมาก็เลยทำให้เราหายใจได้น้อยอาจจะทำให้เรารู้สึกจุกบริเวณคอได้ง่ายกว่าปกตินะคะอันนี้ถ้าเกิดว่าใครเป็นอยู่นะโยแนะนำเลยว่าให้ปรับวิธีเบื้องต้นซึ่งโยลงทริคไว้ให้หน้าช่องแล้วสามารถกดติดตามแล้วเข้าไปดูได้นะพี่คนไหนที่สนใจวิตามินในการดูแลตัวเองเพิ่มเติมสามารถทักเข้ามาคุยกับโยที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ